ตัดเลยครับ
เราจะมา กราปียีน ป้ายจับมือ
มาจ้า สวยเหมือนเดิม
นี่อันนี้เป็นทรงสวยทรงช่าง
ผ้าสวนทรงช่างเลย
ห้อยห้อยจ้า
เดี๋ยวพับก็เป็นใจโอ้โห
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ อุ้ยก็ออกเร็วอยู่นี่น่ะจะหมดละ
ลีนะลี
ลีจ้า
ทรงน่ารักนะ
รีครับ
ราคายังสองพันสองอยู่นะ คน
เนี่ย ตัวล่างๆลีจ้า ตัวนี้ลีนะ
ไม่ลีกแหละ
ใส่กระเป๋าไว้ด้วย ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ด้วย
ขาสั้น
เฮ้ยน่ารักอะ
เอาไปรีดเนาะทุกคน
ลีอีกแล้ว ลีจ้ะ
โอ้เรียกหลายตัวแล้วนะ ยืดแขนสั้นเบอร์หนึ่งซิมบ้าเรามานะ
มาสามลูก
เบอร์สองเรามีอยู่ป่ะซิมบ้า
ไม่มี อุ้ยทรงคาโก้จ้า อุ้ยตัวนี้น่ารัก
เบอร์หนึ่งค่ะ
เรียบเรียบมาเลยอะ คาโก้อีกอะ
อันนี้สวยอะข้างใน อเมริกัน
อันนี้ลีจ้า
สองพันสองนะพี่หนึ่งร้อยตัวบวกลบนะจ๊ะ
ป้ายห้อยจ้ะ
ลีจ้า
อุ้ยรีออกหลายตัวอยู่นะลูกค้า
ออกเยอะอยู่นะเนี่ย
มันออกสีแบบบลูยีนนะคะ เรียกว่าสียีน สียีนเลยอะเนี่ย
งานปัก
ถ้าเจองานปักก็แยกทำราคานะคะ
ป้ายห้อยครับ เสียงโทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์ใครดังมาถึงนี่เลยวะ
เสียงรถตกนะ
เสียงรถถอย รถบรรทุกอะต้องเสียงแกนะ
นี่ครับ ลีอีกแล้วครับผมอ้วลีหลายตัวนะลีนะคะ
เออรีออกเยอะนะคะทุกคน ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ
นี่ตัวนี้สวยอ่ะ ก็ไม่ซื้อได้แต่งงเขาแบบ
งานปักค่ะ จริงๆใครเจองานปักไปคัดทำราคาได้นะ
ที่กำลังไลฟ์กระสอบเท่าไหร่ สองพันสองร้อย ค่ะ
รับได้นะบอกลูกค้ารับได้นะ
รับรีวิวได้นะคะคุณพี่ได้ทุกตัวเลย สองพันสองร้อย บาทพอจ้า
ประมาณร้อยตัวเด้อ
ได้อยู่นะ
ยี่สิบสองบาท
เฮ้ยอันนี้ค่ะ
นี่งานปัก
อืม
ปักให้เหมียวเลยจริง
สวยเนาะ
ถ้ารีดขึ้นมาน่าจะแบบเห็นทรงชัดกว่านี้พี่
มีงานปัก
มันมีงานปักตัวนึงนี่
เมื่อกี้ก็เจออีกตัวไม่ใช่เหรอก่อนหน้าเนี้ย
เนี่ย แบบ
กางเกงยืดยืดใช้
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคุณพี่ของลงใหม่เลยนะ
นี่รีวายเป็นไง
รีวายเหรอ
อืม
เนี่ยน่ารัก
รีวายสวยนะใส่ได้เลยเนี่ย นี่จ้ารีวายจ้ะ
มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคุณพี่
ป้ายห้อย นี่งานปักครับจ้า
ใครจะสั่งก็รีบสั่งวันนี้ส่งทันนะคะ
วันเสาร์นะอย่าลืมวันเนี้ย
วันเสาร์เหงาทุกที
พรุ่งนี้ขนส่งหยุดนะ เนี่ยลูกค้าก็สั่งของกันแล้วเนี่ย
เริ่มสั่งแล้วนะพี่ ใครที่โอนมาก็ทยอยห่อให้แล้วนะคะ
ยี่สิบลูกแล้วลูกค้าเริ่มสั่งแต่เช้า ก็ดูดิ
ป้ายห้อยอยู่นะตัวเนี้ย รีดนิดนึงก็สวยแต่ไม่ต้องรีดก็ได้นะพี่ใครจะขายแบบนี้ก็ได้รีวายค่ะ
รีวาย
ป้ายห้อย
ป้ายห้อยอีกแล้ว ตัวไหนเปื้อนตัวไหนเลอะเอาไปซักนะคะ
อุ้ยตัวนี้สวย
อุ้ยอันนี้ ซี เค
อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย
อันนี้ ซี เค นะ อืม เออเป็นลูกไม้
ทรงแบบทรงสวยนะ เนี่ยคาโก้เธอ
ใครขายตลาดเช้าขายแม่บ้านนะพี่ขายดีเลยรุ่นนี้ ป้ายห้อยอีกแล้ว
ลมธรรมชาตินะลูก
รีวายนะตัวนี้
รีวายอีกแล้วจ้า รีวายก็หลายตัวอยู่นะ สามตัวแล้วมั้ง อุ้ยตัวนี้สวยอะ
รีนะตัวนี้รี
เออตัวนี้สวยมากเลย
คาโก้นะ
เออแซ
อืมทรงสวย
รีเป็นค่ะ รี
ใครสนใจมาเลยคุณพี่ แคปมาเลยนะจ๊ะ
บางคาโก้ค่ะ ต้อง
โอ้ย ลมพัดอะ
นี่อะไร
ซี เค อ่ะไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
มอง มองไม่เห็นเลยสีเคชัน
เออ เบน
ปักสวยมาก
ใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะทุกคน